สวัสดีครับ ครับกับมื้อนี้ไอ้หนุ่มเลี้ยงงัวสิมาเว้าประสบการณ์เกี่ยวกับการซื้อรถ การซื้อรถปิกอัพของเราบ่ว่าสิคันแรกหรือคันที่สองที่สามก็ช่าง ขอให้คิดดีๆก่อน ก่อนเราสิตัดสินใจซื้อก็มีอยู่ว่าเรื่องคือคือเราคือเราซื้อไปแล้วเนี่ยเราส่งบ่ไหว ระยะเวลาในการส่งมันยาวเจ็ดสิบสองเดือนแปดสิบสี่เดือน หรือว่าบางบางน้องก็หกสิบเดือนก็ก็แล้วแต่ครับก็มีบางคนก็ส่งส่งได้ส่งได้ก็โอเคก็ดีไป แต่ว่าบางคนก็อยากได้รถแต่ว่าเงินเก็บบ่หลาย ทุนทรัพย์บ่หลาย อยากมียานพาหนะในการเดินทางสัญจรไปมาให้มันสะดวกขึ้น แต่ว่าก็ให้น้องๆหรือว่าให้คนที่อยากซื้ออยากหยังให้คิดดีๆครับ เพราะว่าถ้าเราส่งบ่ได้ส่งบ่ไหว มันก็สิเกิดปัญหา เอารถไปคืนหรือว่าเขามานำยึดก็ถูกฟ้องร้องตามมาทีหลังคือกันครับถ้าเราต้องรู้ไว้ข้อนี้ก็คือ คนที่อยากได้รถสมมุติว่ารถปิกอัพป้ายแดงคันเนี่ยดาวน์เอ่อห้าหมื่นไฟแนนซ์ช่วยอีกแสนหนึ่งเป็นแสนห้างวดเก้าพันส่งแปดสิบสี่เดือน ตกเป็นเท่าใดก็ผมก็บ่รู้คือกันล่ะอ่าบาดนี้เราส่งเรามีเงินอยู่เงินบัญชีเราเงินเก็บเราเฮ็ดงานมามีเงินอยู่หกหมื่นไปวางดาวน์ห้าหมื่นวางดาวน์ห้าหมื่นบ่ไฟแนนซ์ช่วยแสนหนึ่งเป็นแสนห้างวดเก้าพันนะครับอ่าพอได้รถออกมาแล้วก็อยากเจิมอ่าเจิมให้หลวงปู่เจิมให้อ่าได้เรียบร้อยก็เลี้ยงหมู่ฉลองหมู่ว่าได้รถป้ายแดงฉลองกันอ่าเห็นเขาใส่เครื่องเสียงก็อยากใส่นำเห็นเขาใส่แม็กใหม่ๆก็อยากใส่นำล้างอยู่ว่าซั่นอาทิตย์ละสองเทื่อสามเทื่อก็บ่ค่ำอ่ารถเหือรถนอนพู้นแปะอยากนอนในรถพู้นล่ะครับ หลังจากที่ ผมว่าเงินเดือนสองหมื่นเมียเดือนเงินเดือนหมื่นหนึ่งเป็นสามหมื่นงวดเก้าพัน ค่าห้องค่าหยัง สามพันค่ากินค่าอยู่ อ่าส่งให้ลูกส่งให้พ่อให้แม่ ตกไป โอ้เงินเดือนสองคนนี่จักสิพอบ่พอ บาดนี้ สิ้นเดือนมาจ่ายงวดรถ ตรงเป๊ะ อ่าส่งไป อ่าค่าห้องค่าหยังก็ตรงโอเคไป อ่า วันหยุดจึงไปเที่ยวเด้อบาดนี้เที่ยวน้ำตก เที่ยวทะเล ไปหาหมู่หาพวกไปไหว้พระไหว้เจ้า ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าไป อ่า ค่าการไปจั่งซั้นก็มีค่าใช้จ่ายแน่นอน ค่าใช้จ่ายบ่น้อยก็หลายละ ค่าน้ำมูกน้ำมันเดี๋ยวก็ว่าน้ำมันเครื่อง ครบรอบพันกิโลห้าพันกิโลเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อ่าพันสองพันอ่าขัดเคลือบเงาเคลือบแวบว่าไป อ่า แต่ว่า หนึ่งปีผ่านไป โอเคเราส่งงวดรถอย่างดี หนึ่งปีผ่านไป ครบรอบ ปีแรกนี่ฟรีประกัน เอาละโอเค ปีสองมาละบาดนี้ ประกันชั้นหนึ่ง มาพร้อมกับงวดรถประกันชั้นหนึ่งกับหมื่นกว่าบาท หมื่นห้า งวดรถอีกเก้าพัน สองหมื่นกว่า สองหมื่นกว่านี่ เอาละ จ่ายไปปุ๊บ เงินค่าค่าห้องค่าหยังก็ บ่พอ ยืมเลยบาดเริ่มมีการยืม ยืมหมู่ยืมพวกยืมผู้นั้นผู้นี้พี่น้องมาไป เงินออกมารอบเดือนต่อไป ต้องเอาเงินไปจ่ายค่าหนี้เขา มาจ่ายงวดรถ เอาละเริ่มสิติดลบจักหน่อยละเริ่มแล้ว อ่าเงินก็สิ เริ่มบ่ตรงปานใด งวดนี้ บอกไฟแนนซ์ก่อนนะ เดี๋ยวผมจ่ายงวดนี้เว้นไว้ก่อนนะครับ นะครับโอเคจ้าบ่เป็นหยัง ไฟแนนซ์ก็บ่เป็นหยังอ่างวดหนึ่งปึ๊บ อ่างวดต่อไป เราต้องมาจ่ายสองเดือน หรือว่าสิผัดไปอีกมันก็มีค่าปรับอีกไหนสิไปยืมเงินหมู่เงินพวก มาโปะมาใช้หนี้เอาไปเอามา ปีที่สองแล้วมีเริ่มสิมีปัญหาส่วนมาก การใช้รถ สิมีปัญหา อ่า บางคนเจ้าชู้ ก็สิมีผู้สาวผู้แสบ หลอยเมียไปเที่ยวหั้นไปเที่ยวนี่ เอาละเริ่มสิวุ่นวาย ปีที่ปีคนที่จั่งเก่งก็ก็บางคนก็สามปี ปีสองกว่าๆนี่สิเริ่มสิมีปัญหาให้รถให้ไฟแนนซ์นำยึดแล้วนำทวงแล้ว ถ้าเขามีการออกมาทวงเนี่ย เอาคิดค่าออกนอกสถานที่แน่นอนครับห้าหกพัน ถ้าเขายึดรถไปได้ปุ๊บ ภายในหนึ่งเดือนเนี่ย เจ้าต้องหารถ เจ้าหาเงินนี่ไปไถ่รถคืน ถ้าบ่ไถ่เขาก็ยึดขายทอดตลาด นี่ล่ะปัญหาครับ สามเดือนปุ๊บ สามเดือนนี่มันก็สามหมื่นกว่าเทิงค่าติดตาม เราสิหาเงินไสมาสามหมื่นกว่ามาไปไถ่รถ พอไถ่รถออกมาปุ๊บ เดือนต้องไปต้องมาจ่ายงวดต่อเนื่อง เสียอีกสามหมื่นกว่าเป็นสี่หมื่นห้าหมื่น เนี่ยครับ เงินก็เริ่มสิบ่บ่ไหวแล้ว บางคนไปบ่ไถ่ปล่อยให้มันยึด พอเขายึดปุ๊บ เขาขายทอดตลาด ในกรณีที่เขาขายทอดตลาดครับ สมมุติว่า รถเจ้าในเวลานั้นน่ะ ค้างไฟแนนซ์อยู่สามแสน เขาไปขายทอดตลาด เขาไปประมูลน่ะได้สองแสน อีกแสนหนึ่งเป็นส่วนต่าง นี่แหละครับ เขาไปฟ้อง ฟ้องแล้วมีค่าติดตามค่านั้นค่านี้สารพัดค่า แสนหนึ่งเขาฟ้อง เจ้านี่ต้องไปรับผิดชอบ เสียแสนหนึ่งขึ้นโรงขึ้นศาล ตัวนี้แหละครับ ระวังให้ดี ถ้าเราสิ ในกรณีที่เราบ่ส่งบ่ไหวอีหลีเนี่ย อย่าปล่อยให้เขายึด หรือว่าอย่าเอารถไปคืนเขา เราสิหาขายให้หมู่ให้พวก โดยที่ให้เฮ็ดสัญญา เปลี่ยนสัญญาใหม่ เพื่อที่สิให้เราหลุดจากสัญญาของตัวนี้ ขายหมื่นเดียวหรือบ่ขายก็ได้ครับ ให้เขาเปลี่ยนสัญญา ดีกว่าเราสิมาเสียเงินแสนฟรีฟรีโดยที่บ่มีฮอดรถขี่ กุญแจก็บ่มีถือ นี่ครับมันปัญหามัน มันธรรมดาครับ อ่า มีการฟ้องการหยังเกิดขึ้น ชาวไร่ชาวนาน่ะผมบ่รู้เรื่องนี้มีแต่ว่าสิเอารถไปคืนเขา คืนแล้วมันยากลำบาก ก่อนสิซื้อก่อนสิตัดสินใจซื้อรถน่ะ ให้พิจารณาเบิ่งให้ดีครับ รถทุกมื้อนี้บ่บ่อึด บ่เขาบ่ทันได้เซาผลิตดอกครับ อ่า เซาก็เซาไป โอ้ย รถเยอะแยะครับ แล้วบัดนี้เราไปนำหมู่นำพวกก็ได้ คันเราสิลำบาก ไปทะเลไปหยัง ช่วยค่าน้ำมงน้ำมันเขาไปได้คือกัน หรือว่าเราสิไปเที่ยวไสเป็นครอบครัวเราจ้างรถตู้ไปก็บ่แพงครับ ถ้าเรามีเงินน่ะห้าหมื่นหกหมื่น หาซื้อรถมือสอง พอได้ขี่นำไร่นำนานำจังหวัดเรา ถ้าเราไปต่างจังหวัดไกลไกลแล้วสภาพรถเราบ่ดี เราก็เหมารถตู้รถที่มันดีดี อันนั้นคือผมว่าสิดีกว่า อยากให้น้องน้องที่ ที่อยากได้รถหรือว่าคนที่อยากได้รถให้คิดดีดี ปัญหามันสิเกิดทีหลัง เนี่ยประสบการณ์ของผมที่ผ่านมาผมก็อยากสะท้อนให้ อยากสิเป็น อ่า ให้เป็นแนวทางให้คิดดีดี หรือว่า ถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้นมาเนี่ย เราสิเฮ็ดจั่งใด ตอบ ตา ถาม ถามผู้รู้ ถึงขนาดว่าตอนเนี้ยมีการทนายที่ทนายที่เขาออกคลิปลงคลิปเรื่องการยึดรถไฟแนนซ์รถต่างต่างนานานี่ เราเปิดเบิ่งใน YouTube ก็ได้ครับ เพิ่นให้ความรู้หลากหลายให้ความรู้ดีมาก ผมก็ฟังแหน่แล้วก็เก็บประสบการณ์ของเจ้าของมาเว้าสู่เพิ่นฟังนี่ล่ะ อือ ผมตอนนี้ผมปลงแล้ว ผู้ใดอยากได้ก็เอาไปโลดป้ายแดง ผมอยู่ตามไร่ตามนา อยู่จั่งซี้ล่ะ เออ ก็ก็ลองเบิ่งครับผู้ใดอยากอยาก อยากมีประสบการณ์ บ่ห้ามได้ ตอนนี้บางเที่ยผมก็เว้าไปอาจสิบ่ถูกต้องบ่ถูกใจคนที่เขาฟัง เขาอยากได้ คือความอยากนี่บ่มีผู้ใดห้ามได้ อยาก คำว่าอยากนี่ โอ้ สุดยอด อ่า นั่นล่ะครับ ก็หวังว่าคลิปที่ผมเฮ็ดเนี่ยก็สิมีประโยชน์กับน้องน้องครับ อ่า ทุกคนที่ได้เข้ามาเบิ่ง อือ ให้คิดดีดีเด้อครับเด้อ อ่า สำหรับผมก็มีเรื่องก็แนะนำเพียงแค่นี้ครับ ครับ สวัสดีครับ